Weighed in at sixty-nine kilograms on weight and standing here ready to battle here in our main event, this fighter from the blue corner is twenty-eight years of age,
หกสิบเก้ากิโลกรัมครับคู่นี้ หนุ่มวัย ยี่สิบ แปดปีครับ
stands one hundred ninety centimeters tall, with a fight record of thirty fights, twenty-one wins, representing Cleveland, Ohio.
หนึ่งร้อยเก้า สิบเซนติเมตร
Please give it up for Tucker Sorrell from the U S A.
หนุ่มจากคลีฟแลนด์โอไฮโอสหรัฐอเมริกาครับทักเกอร์ซอเรล
And his opponent here from the red corner, twenty-one years of age, from Roi Et, Thailand. He stands one hundred eighty-five centimeters tall, with a record of seventy fights, fifty-three wins, with two draws.
ส่วนนี้ครับ หนุ่มจากร้อยเอ็ดครับ
Please put your hands together for
ชื่อเล่นก็คือ เจ้ายาวครับ
Thananchai Sitsongpeenong.
ธนัญชัยศิษย์สองพี่น้อง
ร้อยแปดสิบห้ากับร้อยเก้าสิบครับหกสิบเก้ากิโลกรัมยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบแปดปีครับ ประสบการณ์อยู่ที่ธนัญชัยครับ ก็ก่อนหน้านี้ก็คือธนัญชัยราชานนท์ครับ โอ้ทักเกอร์ว่าสูงครับเจอธนัญชัยนี่ไม่เป็นรองเลยครับ
โอ้และที่สำคัญในฝีมือจัดซะด้วยนะครับธนัญชัยศิษย์สองพี่น้อง ก็ลูกศิษย์ของเข้มศิษย์สองพี่น้องเลยครับ
ดูครับ แกเป็นมวยสไตล์เรื่อยๆครับธนัญชัยครับ
แหมทักเกอร์นี่ดูท่าทีนี่ค่อนข้างระมัดระวังเลยครับ
ก็ต้องระวังแล้วครับธนัญชัยนี่แหมถือว่าไม่ธรรมดาครับ เป็นพวกช้าแต่ชัวร์ครับ
โอ้โหอาจารย์อวยพรใจร้อนเหลือเกิน
วัยรุ่นจากสงขลาครับ
<laughs> อ่ะไปกันต่อครับหัวเลยครับโอ้โหลูกนี้เต็มๆครับทักเกอร์
เอา
อ้าวโอ้โห
โดนครับทัดดอกไม้ครับ
ปาด ปาดก้านคอครับไปที่บริเวณทัดดอกไม้ เจอของดีเจ้ายาวเข้าไปเลยครับ
บอกไม่ต่อยใช่ไหมจานเดี๋ยวทำให้ดูครับ
แหมจัดให้เลยครับหนึ่งนับครับธนัญชัย
มีสะบัดศอกครับ
โอ้โห
นี่ครับ
โอ้หายใจแรงเลยครับทักเกอร์โซเรล
แหมร้อยเก้าสิบแกก็เหนียวครับธนัญชัย นี่ครับอาจารย์วิภาบอกเล่นอาวุธหนักๆเลย
แหมเจ้ายาวบอกได้จานเดี๋ยวจัดให้ โอ้โหแต่ว่าทักเกอร์ตอนนี้ก็อาศัยความแรงครับตี
ศอกครับธนัญชัย
โอ้โหคีบอยู่แล้วคีบอยู่
ตีโอ้ ยตีถึงหน้าอกเลยครับ โอ้ทักเกอร์นี่ไม่เตี้ยนะครับร้อยเก้าสิบครับแต่ธนัญชัยก็ตีถึงหน้าอกเลยครับ
แค่ร้อยแปดสิบห้าตีร้อยเก้าสิบครับหนึ่งสองครับ รัดมาจะตีอีกแล้วครับ โอ้ของนี่แดงเถือกหมดเลยครับเจอเจ้ายาวรัดไปตี
โอ้ดูกระยกสูงจริงครับ
โอ้โห แม่เรื่องเข่านี่อย่าไปยุ่งเลยครับธนัญชัยครับ ประเภทตีแหลกตีสะบัดอีกคนหนึ่ง
อ่านี่แหละครับที่เขาเรียกว่าสูงยาวเข่าดีครับ
โอ้ดูเงอะงะไปเลยครับวันนี้ทักเกอร์ซอเรลครับ
ช้าไปเลยครับ
หัวอีกแล้วโอ้
โอ้อีกทีเอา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 
โหมาแล้วขาสั่นครับ แหมพี่ยานี่หวังของสูงครับ
โอ้โหเป็นพวก หมายปองของสูงชอบเด็ดดอกฟ้าครับ <laughs> ชอบเล่นของสูงครับธนัญชัย
โอ้โหแต่ว่าทักเกอร์นี่ก็ใจสู้ครับ
โอกาสตกไม่ได้ครับทักเกอร์ครับ อากาศตกนี่โดนพี่แกเหนียวแน่ครับ
โอ้หนึ่งนับหนึ่งสั่นนะครับยกนี้ทักเกอร์ซอเรลครับยกแรก
โอ้หายใจสบายๆนะครับธนัญชัยครับแอบนี่ครับ เอฟ สิบหก ราชานนท์ครับ พี่เลี้ยงครับ
โอ้โห เด็ดดอกฟ้าครับลูกนี้
นี่ครับช้าๆชัดๆครับโอ้โห เต็มๆครับทัดดอกไม้ครับ
เซ็งเลยครับทักเกอร์ซอเรลโดนเร็วเลยครับ
นี่อีกจังหวะนึงครับจังหวะนี้ดีว่าแค่สั่นครับดูช้าๆอีกทีครับ โอ้โห ปกติสูงจริงๆครับ โอ้ทักเกอร์ครับก็ไม่คิดแหละครับว่าจะใครจะเตะถึงศีรษะตัวเองอะครับ
อ้าวลุยเลยครับประชิดติดในเลยครับทักเกอร์ซอเรลครับ ใบสั่งจากทีมงานอยู่ห่างก็โดนครับ
อยู่
เดินใครไปประชิดดีกว่า
ประชิดก็อาจจะโดนครับ
<laughs> อยู่ที่ว่าจะโดนอะไรครับต้องมาทำนายทายใจของธนัญชัยเลยครับ
โอ้เป็นคนออกอาวุธได้คมมากครับธนัญชัย
โอ้ยมีหมัดขวาครับทักเกอร์ซอเรลครับตอนนี้ดับเครื่องชนแล้ว ประเภท battle truck ครับป้อมยักษ์สิบแปดล้อเดินชนแล้ว
โอ้แกยกเข่าได้สูงจริงครับธนัญชัย
มาเลยครับแข้งขวา ไม่ตกใจครับธนัญชัย
หมัดก็ดีครับ
ต่อยสมัครเล่นนี่ก็ดีกรีเหรียญเงินกีฬาเวิลด์คอมแบทเกมมาแล้วนะครับ
ดูรัด ดูรัด ธนัญชัยรัดตี โอ้คิดผิดหรือเปล่าเขาจะไปเล่นวงชัยวงในกับแกครับทักเกอร์
เตือนธนัญชัยครั้งครับให้เดินครับอ่าเดี๋ยวจัดให้ครับธนัญชัยบอก หนึ่งสองครับ
นี่ครับ
โอ้โห
นี่ครับ
หมัดแม่นจริงๆครับ
โอ้ ต้องถอยเลยครับทักเกอร์ครับ
โอ้จะเอาอะไรขอให้บอกครับจัดให้เลยครับธนัญชัยครับ
บอกมาอาจารย์อยากได้อะไรครับ โอ้
อ่ะขยับมาครับ โอ้โหฟันศอกไม่ถึง โอ้โห
โดนหมัดอีกเอาทักเกอร์ปากนี่ห่อเลือดไปแล้วครับจะเกี่ยวครับ โดนศอกอีกเอา โอ้โหแก ตีครับโอ้
โอ
ย้
ยอัดเข้าไปที่หน้าอกเนี่ยเลยครับ
พี่เลี้ยงก็บอกว่าอย่าถอยครับ
โอ้โห
โอ้โดนศอกอีกเอา
โอ้โห
โอ้ยหมัดอีกเอา
แม่ได้ร้องโอ้โหโอ้โหตามหมดของธนัญชัยเลยครับ รัดมาลากมาตี
แต่ละเข่าแต่ละอาวุธแต่ละอย่างอันนี้โอ้โหดูปากทักเกอร์ครับ
โอ้โห แม่วันนี้กลับค่ายงดน้ำพริกกุ้งเสียบครับ
แม่กินไส้กรอกก็ต้องไม่ลาซอสพริกแล้วล่ะครับ โดนหมัดอีกแล้ว โอ้ดูแกโน้มมาตีครับเดี๋ยวดูข้างบนแม่ ศอกก็สะบัดคลึงไปเรื่อยครับ
อ่ะถีบซ้ายไว้ครับขยับไปครับ หนึ่งสอง ทักเกอร์เข้ามาครับต้องระวังนะครับทะเลอร์ทะล่าครับเจอศอกดักอีกแล้ว แต่ตีได้ครับทักเกอีร์
ต โอ้โห สองยกนี้ต่อยเป็นพระเอกเลยครับธนัญชัยครับเจ้ายาวครับ โอ้ส่วนคนนี้ครับมึนไปหมดแล้วครับ ดูภาพช้าครับ ก็โดนเหมือนกันนะครับธนัญชัยครับ นี่ครับแต่ก็คืนทันทีทันควันครับ
โอ้โหโดนเหมือนกันนะครับโดนไปปลายหมัดครับทักเกอร์นี่ก็ประเภท ดับเครื่องชนเลยครับ ไปไฟหน้าเดินหน้าอย่างเดียว
นี่ครับ
โอ้โหฟันเฉือนๆครับ
ปากนี่แตกยับแล้วครับทักเกอร์ครับ
โอ้ต้องเดินเลยครับ สถานการณ์บีบให้ทักเกอร์ซอเรลต้องเดินครับ
ก็เดินมาก็จะโดนแบบนี้ครับ
แหมแกอย่างกระปาไหลทาจาระบีใส่สเก็ตเลยครับธนัญชัยวันนี้ ลื่นปืนลื่นปืนครับ
โอ้ยสะบัดศอกครับ ตีครับโอ้ยคำหัวปล่อยๆครับโดนอะไรเข้าไปครับทักเกอร์ครับ แตกหรือเปล่าครับ
โอ้นิดน้อยนิดน้อย
<laughs> บอกหมอว่าชกได้พี่ชกได้ โอ้แกพูดไทยชัดเลยครับ อ้าวโดนอีกแล้ว
โดนขวาอีกแล้ว เข้ามาโดนแข้งขวา
โอ้ดักแม่นๆนี่นะครับธนัญชัย โอ้เลือดก็ไหลลงมาแล้วครับบริเวณกลางหน้าผากของทักเกอร์ครับ
โอ้เริ่มจะไหลลงมาเยอะเรื่อยๆแล้วครับ
แม้วันนี้ธนัญชัยทำได้แล้วครับทั้งแตกทั้งนับยังเหลือน็อกนี่แหละครับ
จะทำได้หรือเปล่าครับ โอ้โหอาวุธที่มันห่างจริงๆครับทักเกอร์ซอเรลออกไป โอ้โหแต่ว่าเดินบทเยอะๆนี่ก็ไม่แน่นะครับธนัญชัยนี่ก็เริ่มหายใจแรงแล้วครับ
ก็มีเหนื่อยเหมือนกันนะครับก็บี้ตลอดนะครับทักเกอร์
ให้ถึงตัวโอ้โหขวาไม่โดน
จะผ่อนเครื่องก็ไม่ได้นะครับธนัญชัยครับทักเกอร์นี่แกมีก๊อกสองก๊อกสามครับ
อย่าประมาทเลยครับทักเกอร์ซอเรล นักชกอันตรายจริงๆครับ
โอ้ทีบครับ เอาเข่า โอ้ โอ้ยทักเกอร์ครับจะแก้เกมยังไงอะครับ
อ่าลื่นลื่นลื่นนิดหน่อยครับ โอ้ย
ทีมงานก็บอกว่ายาวอย่าถอยเยอะครับ
แต่ตอนนี้ก็หวังหมัดพระเจ้าเลยครับทักเกอร์ซอเรลครับโป้งเดียวตูมเดียวครับ
ก็
มีสิทธิ์พลิกเกม
แหมก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ดูครับ
โอ้โหแล้วแกเป็นเป้านิ่งซะที่ไหนเลยครับธนัญชัย
ดูครับเข่าไก่ก็มีศอกมีหมัดมีเข่าอีกครับนี่ครับ
แหมวันนี้ครับส่งความสุขในวันสิ้นเดือนครับเดือนแรกของเดือนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แหมดูมวยมันๆแบบนี้ โอ้โดนอีกแล้วครับ
โอ้ทักเกอร์นี่หัวใจสุดยอดจริงๆครับ
แหมปากคอนี่ก็อมหมากแล้วครับ หน้าก็แตก นี่ครับยื้อเวลาซื้อเวลาไปครับธนัญชัย
เหนื่อยเหมือนกันครับธนัญชัยก็แม่เป่าปากเหมือนกันครับ อ้าว <laughs> จังหวะครอสสั้นๆของแกนี่ก็แม่นครับธนัญชัยครับ โอ้หมดยกที่สามครับ
โอ้โหก็เหนื่อยเอาเรื่องเลยครับ โอ้โหชวนทะเลาะตลอดนะครับทักเกอร์ซอเรล
นี่ครับศอกครับศอกสั้นๆเนี่ยครับ ไปหน้าไปหน้าแล้วก็ สะบัดศอกนี่แหละครับที่แตกครับโอ้ เห็นเห็นเลยครับ นี่เป็นจังหวะเสียบเข่าครับ คล่อมไปหมดครับอาวุธของทักเกอร์ครับ
โอ้โหไปชะงักครับเจอหมัดขวาของธนัญชัยครับได้แล้วก็วนออกเลย
นี่ครับขวาสั้นๆกระตุกนิดเดียวเองครับ
Gentlemen, we have our winner by way of unanimous decision. กรรมการทั้งสามท่านคัดให้คะแนน สามสิบ ต่อ ยี่สิบเจ็ด for our winner from the red corner.
แล้วก็เป็นเจ้ายาวจากร้อยเอ็ดครับธนัญชัยศิษย์สองพี่น้องครับโอ้ชนะคะแนนไปได้แบบสบายๆครับแหมมีเหนื่อยนิดหน่อยช่วงท้ายนี่เองครับ โหนี่โชว์ฝีมือได้แจ่มแจ๋วจริงๆครับ